อันนี้ มีที่เหลาดินสอหรือเปล่าปังปอน มีที่เหลาดินสอหรือเปล่า
ไม่มี
บอหัน
เฮ้ยไม่มีเนี่ยเราพวกเราเลย
นี่เพื่อนเอามาให้นี่อยู่พื้นนี่ กูทำหล่น
มึงมีเรากูเรา
ปังปอนนี่อยู่ในพื้นนี่กูทำหล่นเมื่อกี้นี่
โอ้ยมึงได้ไหมพ่อ อันนี้เด่นว่าแล้ว เอาเรื่องเราไปหรอกหามาใส่ โอ้ย
นี่มีของพี่รุ่นพี่นันทการนิพขันศิลวิทย์48สุกลวัฒน์อ้วนทวนด้วย
ที่นี่ก็บอกบิ๊กเด้
พี่บิ๊ก นี่สีม่วงสวยเลยนี่ นี่ก็สวย
กูขายแล้วขึ้นเยอะ
ฮะ พี่เขาทำแต่ครูสติกเกอร์มาติดให้เพราะสติกเกอร์มันจะได้สวยๆกว่าเดิม แล้วก็มี รุ่นของนภิพัฒน์พงเดชกันทิยาคัทมารู้จักไหมอันนี้เขาทำสองคน บุญธริกาทำมาก็เคยทำธิดารัตน์ดีล้นก็เคยทำอยู่ด้วยกันรุ่นนี้
กูจะบอกคุณนันลาลำมา
เออ คะ พีรพัฒน์ไหน ทำรุ่นเดียวกันกับชมพู่ไงทำ แต่ว่ารุ่นที่แล้วคุณครูยังไม่ได้เย็บเข้ากันครูยังไม่ได้ใส่
ที่บอกแหละผมนึงครับ
โอเคอันนี้ทำได้
เต้แบกมูครับบอกตัวเองอ่ะ
เออมันแปลกเลยไม่เป็นไรเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อสามคนเลย
โอ้ยนักเรียน
เขียนชื่อสามคนเลยหนึ่งงานเดี๋ยวจะภาคที่สองจะให้สอบ
โอ้ย
สอบจบบทเลยแล้วเราก็จะย้อนกลับมาบทที่สี่ใหม่ แล้วเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์เราก็จะสอบปลายภาคแล้ว สัปดาห์นี้หนึ่งสัปดาห์สัปดาห์หน้าอีกหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งสัปดาห์หน้าก็จะมีวันหยุดเยอะ วันที่เราจะหยุดโดยที่หยุดวันหนึ่งวันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้หนูโชคดีในการสอบ
บาดขาเราไปปุ่มเลยเว้ย ปุ่มไป มึงจะปุ่ม
มังกรไม่โอน
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเสื้อเข้าในไม่ได้เหรอแต่งตัวให้เรียบร้อยอ่ะ
บัวแล้วครับ
แห้งดึงออกไป
เฮ้ยเขียนชื่อไหมเขียนชื่อ
จัด
แล้วจะคนละอันรู้ครับพี่แจนแซนเดียวกัน
อันเดียวกันนะชื่อทั้งสามคนเลยทุกอันเลยทุกอันไม่เขียนใส่ด้านหลังอย่าเขียนใส่ด้านหน้านะเขียนใส่ด้านหลังนะ
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
เขียนใส่ด้านหลังไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเอานั้นตัดปิดทับเขียนใส่ด้านหลังนะคะ เขียนชื่อทีม ปังปอนครับคืนเพื่อนครับ
ไม่ได้เอาไปครับผมแค่
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธจะตัดเล่นเอิร์ธทำงานครับ ตัดทำไม
เขียนเอาเขียน
ไหนระบายสีแล้วบอกแรงเงาหรือยัง ออกแบบแล้วบอก เอาออกแบบมันยังวะ ไประบายสี เอิร์ธจะตัดให้มันมีกระดาษให้มันเป็นขยะในห้องเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธครับ
สีนี่มันเกิดมึงนี่
เอิร์ธครับ อย่าตัดให้เป็นขยะในห้อง
ไม่ได้เลือกไม่ดูไม่รู้
ของครูแฝดเองนั่นแหละครูเอามาเนี่ยเอาโหลดเอาเหลือนะ เฮ้ยจะเอากลับจริงเหรอห่วย โอ้ย เขาให้ทำงานให้ลงมาทำงานไม่ได้เอากลับบ้าน ครูอยากให้ระบายเป็นสีเดียวกันเนอะมองไปบางคนสีคนละสีบางเนี่ย
มันยัง
ดูกลุ่มนั้นระบายช่วยกันสามคนนะสามสีใช่ไหม
กูว่ากูเก่ง
อ่ะสีม่วงเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
กูเก่งแหละกูรู้เนาะ
กลุ่มเก่งกับหมูเลยส่งที่หลังมาส่งชื่อทั้งสามคนเร็ว
ว้ายเก็บของมาเนี่ยแล้วเก็บนุ่มนุ่มนุ่ม มันได้เดือดโอ้ย บักบอย บอกเก็บแล้วบอกเก็บซื้อพวกมาเนี่ยมึงเก็บตัวกันลงมากูอยากอายเลย ทางมันแหละ เดี๋ยวนี้ เออมึงอันนี้เหรอไป ว่ามึงมาเก็บเสื้อเลย
อ่ะเขียนชื่อเขียนชื่อ
เก็บชื่อนะ
ไหนกลุ่มนี้กลุ่มนี้ ไหนของตัวเอง
นี่ครับ
ออกแบบยัง
กำลังยังครับกำลังครับ
นี่ออกแบบยัง ไม่ได้ไลฟ์สด อันนี้แบบของหนูเองใช่ไหม
นี่แม่นค่ะให้จังได้แฟน
อ้าวก็อยู่ที่การออกแบบของหนูเอง
แค่หน้านี้ได้บ่
ได้ อันไหนอ่ะ
อันนี้
อันนี้มันแนว อันนี้มันทางข้างได้อันนี้แนวตั้ง หนูก็ใส่ที่ละนี่
แล้วก็เห็นหน้าต่างกันแหละ
เออแล้วหนูก็วางแล้วหนูก็วางที่ละหนูจะวางแนวไหนนี่ว่านี่ข้างๆก็ตัวนี้ไงคะข้างๆก็มองจากด้านข้างเอ้าตกลงหนูเข้าใจไหมนี่แบบที่เขาทำนี่
นี่โมเมนต์เธอระบายผิดหรือโมเมนต์เธอระบายผิดเลยเหรอเอาระบายผิด
ผิดด้วยนี่
เอาระบายผิดเหรอ น่าเห็นบัว โอ้ย ก็เข้ามาลองเอามาตักอันนี้ก่อนเลย
เป็นได้เป็นได้
บอกพ่อ โอ้ยบอกป้อไม่ต้อง
ให้มึงไอ้อันแหละครับ
ต้องแสดงนะ
ครับ โอ้ย ไม่ต้องพูดเลยทำเอาไม่ออกเงินก็กระดาษกูกระบวก
ด้านข้างอยู่ไหนมาด้านข้างมาใส่เร็ว โอ้โหทำงานไม่ทำงานส่ง
ว้าวตัวยังแบบนี้
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
อุ้ย หนูวางผิดน่ะ
โอ้
ไหนมาดูซิวางก่อนวางก่อน
โอ้
อ่ะหนูตั้งใหม่สิ
แค่ไม่มีครับผม ไม่บาทอยู่ตรงไหนเลย เบิ่งรอบมันมาซอย
หนูเห็นไหมว่ามันมีอันนี้นี่ ไม่เห็นใช่ไหมอ่ะหนูวางแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวหนูตั้งให้ครูใหม่ดู ตั้งใหม่สิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยวาดใหม่
ปากกาน้ำยาไฟลำพู
เออไม่เป็นไรอยู่ไหนก็อยู่
มันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไปหาหน้านี้ที่เป็นแบบเดิมมา ไม่หน้าที่เป็นยินหยางกับดินสอไปหามาไปเอาอยู่ไปหาดู ยินหยางกับดินสออย่างเดียวนะ ยินหยางกับดินสอนะเอาให้ถูกนะ มาต่อต่อต่อ
แกเว้ยมึงยังเขาแก มึงยังเขาอ่ะ โอ้ มึงมีรายการเว้ย ตัว
บักโก้
ตัวกูช่วยเอิญกูนำเลยเว้ย
บักต้นบัก
ลงลง
นี่
หมอนี่บุดีเลยหมอนี่เออไปบังกระโปรงเขา โอเคเอฟเฮ้ยมาดังเดินมาดังเนี่ย
เก็บขาเข้า
ค่ะ
เฮ้ยโอ้
ลงมานั่งข้างพื้นไม่นั่งโต๊ะไม่นั่งโต๊ะ บางปอน เจอยังเจอยังมิ้นเจอยัง ที่เป็นยินหยางก็ดินสอซ้ำนั่น
ยักษ์แล้วมีซอย
เออเอาไป
นี่คนเมื่อกี้ร้านมีอันนี้นะ ผู้ทายหนู
วางให้ถูกนะวางให้ถูกก่อนระบายนะทีนี้นะ โตยโตยโตยมาส่งเร็ว ข้างหลัง ทุกแผ่นเลย โตยโตย นั่งที่ไม่เอา
มามา
บอ
มาแม่
อืม
เอาแม่
ยิ้มได้เลย
อืม
มางามครับสุด
โอ้ยงาม
มางามใหญ่ค่ะ มางามมางาม บ่ได้บ่แม่นคนได้ระบายสีค่ะ
ทำไม
คนก็บ่งามคือระบายสี
ทำไมได้ใช้อันนั้นล่ะลิควิดลบอะไรนะ
ยิงไอ้ละปวง มันบ่เห็น
เอออย่าเคาะ โตย
โอ้ยอย่าขอโอ้ย
อ่ะไปเอาไม้กวาดมากวาด ถูกไหม หนูนะวางไม่ถูกแต่แรก อันนี้ไม่ครบไม่ อันนี้มีสี่ชั้น แต่ว่าตัวนี้มีสามชั้น หนูต้องใส่เพิ่มเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
ตัวไหนครับ
หนูต้องระบายสีใส่ เห็นไหมมันมีสี่ชั้นฝั่งนี้เนี่ย เห็นไหมมีตัวนี้มีสี่ชั้นเราก็ต้องใส่สี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้
ได้ครับ เอาสีมาสีมาสีมาสีแดงเลย
อย่าเล่นขนตัวเอง แล้วขาไปโดนอะไรน่ะทำไมเป็นแผลวันนี้เหรอ
ผมไปเตะไม่ได้ครับ
ขูดกับอะไร ขูดกับปูนที่ไหน
ปูนครับ
ปูนที่ไหน
สีแดง
ไปกบเล้าไปเอากบเล้ามาเล้าก่อนไปเอากบเล้าไปเล้าก่อนไป
กบกบกบ
เส้นไหนนี่นี่เส้นนี้
เฮ้ย
เส้นนี้ตรงนี้ขึ้นมาอีกสองอัน
ไปบอกว่าไปตัดต้นไม้เห็ดแพะเว้ยต้นไม้เห็ดแพะเอาอยู่บ่ต้นไม้เห็ดแพะ
สองช่องนี้นะ เออระบายเข้มๆหน่อยอย่าระบายขี้ลายไหลระบายอยู่ในกรอบ บาสเอาดีๆเดี๋ยวบาส
ว่า ก็ต้องไปคุมได้ฮะ
เอออยู่กับเขาอยู่กับนี้แหละให้อยู่กลุ่มนี้แหละ
โอ้ยแค่มึงมากัดจุลพุงอันนี้ละโมโหละ
อ่ะระบายทีนี้ ระบายให้เข้มๆสีแดงหมดเลย
ตับมึงมาระบายตับจะอีหยังอายุไอ้ห่าอยู่เว้ย
ระบายสีแดง
อืม
จังว่าอายุเออเลยอีหลีเราบังคับ
อ่ะระบายสีแดงให้หมดเลย
ตับหาตับเฮ็ด
ให้มันเข้มๆที่หนูทำไว้นี่ค่ะถูกแล้วตอนนี้ถูกแล้วเหลือแต่ระบายให้ถูก ความจริงตรงนี้ต้องเอาออกอันนี้ไม่เกี่ยว อ่ะพอแล้ว ระบายเด้อ
เหนื่อยก็สีตายนี่ครับ
เอาให้พี่ระบายที่
แค่นี้ทำแค่นี้เหนื่อย
บักพี่มึงเห็นไหมนี่ระบายระบาย
ครับ โอ้กลุ่มนี้ทำสวยมาก คนนี้หลับแล้วเรียบร้อย ถูกหรือยังคนนี้ถูกหรือยัง
อุ้ยมักต้นมันเจ็บค่าชาวตลาดเลย
แล้วก็
เอาแนว
อันนี้ทิ้งไปเลย
เอาแนวอันนั้นมาลองเฮ็ดได้นี่โลด
ครับ เนาะ
ไปสุดเหรอ
ครับ
บักที่มันบักที่มัน
เขียนแนวไหน
หนูออกแบบบ้างออกแบบไม่ได้ออกแบบ
ระบายสีก่อนหรือออกแบบ
เออผิดแล้วนี่ วางก็ไม่ถูกแล้วนี่
ตลาดเอาไปเลย
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
เอา
เพราะว่านี่สาม
มึงความมาก
เออนี่ยินยางอยู่คู่กันนี่ตรงนี้ ตัวพื้นมันจะมีอยู่สามมุม เออเป็นไรอ่ะวางทีนี้วาง พอไปนั่งไปนั่งบาสบาสบาส
สวัสดีครับ
ลาพิษ
ไม่ให้ด่ากัน ไม่ให้ด่ากัน อย่าแหย่ง อย่าขโมยของครู เอาไปเก็บในกล่อง
โอ้ย อย่านะเว้ย โอ้ย มาบอกบานมา
บาส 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 ไปแรงเงาให้เสร็จ บาส แรงเงาเสร็จเตียงสวยๆ ดูห้อง
10 บาท 20 บาท 10 บาท 20 บาท
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เขียนชื่อข้างหลัง
โอ้ย เรียนก็มาฝากเว้ย เออ เล่น